ถ้างั้นผมขอสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ครับ
ใส่เยอะๆแบบเมื่อกี้ครับ
ใส่เยอะเลยครับ
ตรงเหมือนกัน
อ้าวหั่นหั่นหั่น
ต้องแบ่ง
คล้ายๆกับ ช็อกโกแลตจากออสเตรเลีย ฝรั่งเขาจะชอบกินมากง่ายอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อ่า
โอ้ย
อร่อย
แบ่ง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 ไปอีกชิ้นไหม
อร่อยมากอร่อยมาก
กว่าจะได้แดก
มันจะได้แดกแต่ละคำ
เราจะได้แดกนะครับ
โอ้โหผมว่ามันเหนียว
เอาละครับไหนครับมองกล้องนะครับ อ้าว นั่งก่อนอะไร ตักให้ให้พี่กบให้พี่กบ
รสชาติมันมาก่อน
ให้พี่กบให้พี่กบคำหนึ่งเร็ว
มันจะค่อยๆมา
ตักตักให้พี่กบคำหนึ่ง
ช็อกโกแลตออสเตรเลีย
มากแต่อันนี้เนี่ยผมกินไม่ค่อยได้ครับ แล้วมันจะค่อยๆมา
แกะกันต้องนานใช่ไหมให้รางวัลคน
คุณพงษ์เอาไหมครับ คุณพงษ์กินช็อกโกแลตไหมครับ
ช็อกโกแลต
ไม่ดีกว่า